เมณฑกปัญหา วรรคที่ 7 2. อรหัตโต กายิกะเจตสิกะเวทนาปัญหา 60 พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้าย่อมกล่าวว่า พระอรหันต์เสวยเวทนาเป็นไปในกายส่วนเดียว ไม่เสวยเวทนาเป็นไปในจิต ดังนี้ จิตของพระอรหันต์อาศัยกายใดเป็นไป พระอรหันต์ไม่เป็นอิสระ ไม่เป็นเจ้าของ ไม่ยังอำนาจให้เป็นไปในกายนั้นได้หรือหนอแล พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อที่พระอรหันต์นั้นไม่เป็นอิสระ ไม่เป็นเจ้าของ ไม่เป็นผู้ยังอำนาจให้เป็นไปในกาย ซึ่งเป็นไปตามจิตของตน ไม่สมควรแล้วแล แม้นกอาศัยในรังใดก่อน นกนั้นย่อมอยู่เป็นอิสระ เป็นเจ้าของ เป็นผู้ยังอำนาจให้เป็นไปในรังนั้น พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ธรรมะทั้งหลาย10เหล่านี้ประจำกาย ย่อมแล่นไปตาม ย่อมครอบงำกายทุกๆภพ ธรรมะ10ประการเหล่าไหน คือ เย็น ร้อน ความอยากข้าว ความกระหายน้ำ อุจจาระ ปัสสาวะ ความง่วงเหงาหานอน ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ขอถวายพระพร ธรรมะ10ประการเหล่านี้แลประจำกาย ย่อมแล่นไปตาม ย่อมครอบงำกายทุกๆภพ พระอรหันต์ไม่เป็นอิสระ ไม่เป็นเจ้าของ ไม่เป็นผู้ยังอำนาจให้เป็นไปในธรรมะทั้งหลาย10ประการเหล่านี้ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน อำนาจหรือความเป็นใหญ่ ไม่เป็นไปในกายของพระอรหันต์ด้วยเหตุไร พระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวเหตุในข้อนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ซึ่งอาศัยแผ่นดิน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปวง อาศัยแผ่นดินเที่ยวไปอยู่ สำเร็จความเป็นอยู่ ขอถวายพระพร อาณาหรือความเป็นอิสระของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นไปในแผ่นดินบ้างหรือ พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร จิตของพระอรหันต์อาศัยกายเป็นไป ก็แต่ว่า อาณาหรือความเป็นอิสระไม่เป็นไปในกายฉันนั้นนั่นเทียวแล พระราชาตรัสว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ปุถุชนเสวยเวทนาทั้งในกายทั้งในจิต เพราะเหตุอะไร พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ปุถุชนเสวยเวทนาทั้งในกายทั้งในจิต เพราะความที่จิตไม่ได้อบรมแล้ว มหาบพิตร โคหิวแล้ว อันความอยากรบกวนแล้ว อันเจ้าของพึงล่ามไว้ด้วยหญ้าน้อยๆหรือด้วยเครือเขาทุรพลไม่มีกำลัง เมื่อใดโคนั้นกำเริบแล้ว เมื่อนั้นโคนั้นย่อมหลีกไปกับด้วยหญ้า และเครือเขาที่ล่ามไว้แล้วนั้นฉันใด บรมบพิตร เวทนาเกิดขึ้นแล้ว ทำจิตของบุคคลผู้มีจิตไม่ได้อบรมแล้วให้กำเริบได้ จิตกำเริบแล้ว ย่อมคู้เข้าซึ่งกาย เหยียดออกซึ่งกาย ย่อมทำซึ่งความกลิ้งกลับฉันนั้นนั่นเทียวแล ปุถุชนนั้นมีจิตไม่ได้อบรมแล้ว ย่อมสะดุ้ง ย่อมร้อง ย่อมร้องยิ่ง นำมาซึ่งความเป็นผู้ขลาดโดยแท้ เหตุนี้เป็นเหตุในข้อที่ปุถุชนต้องเสวยเวทนา ทั้งในกายทั้งในจิตนี้ พระราชาตรัสว่า พระอรหันต์ย่อมเสวยเวทนาส่วนเดียวแต่ในกาย ไม่เสวยเวทนาเป็นไปในจิตด้วยเหตุใด เหตุนั้นเป็นอย่างไร พระเถระเจ้าทูลว่า บรมบพิตร จิตของพระอรหันต์อันพระอรหันต์ได้อบรมแล้ว ได้อบรมดีแล้ว ทรมานแล้ว ได้ทรมานดีแล้ว เชื่อฟังแล้ว ทำตามคำ พระอรหันต์นั้นเป็นผู้อันเวทนา เป็นทุกข์ถูกต้องแล้ว ย่อมถือมั่นว่าเป็นอนิจจัง ย่อมล่ามไว้ซึ่งจิตในเสาคือสมาธิ จิตนั้นของพระอรหันต์นั้น อันพระอรหันต์นั้นล่ามไว้แล้วที่เสาคือสมาธิแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว ย่อมไม่กระสับกระส่าย เป็นจิตตั้งมั่นแล้ว ไม่ฟุ้งซ่านแล้ว แต่ว่ากายของท่านย่อมคู้เข้า เหยียดออก กลิ้งเกลือก เพราะความแผ่ซ่านแห่งเวทนาวิการ นี้เป็นเหตุในข้อที่พระอรหันต์เสวยเวทนาที่เป็นไปในกายอย่างเดียว ไม่เสวยเวทนาที่เป็นไปในจิตนี้ พระราชาตรัสว่า พระนาคเสนผู้เจริญ เมื่อกายกระสับกระส่ายอยู่ จิตย่อมไม่กระสับกระส่ายด้วยเหตุใด เหตุชื่อนั้นเป็นของอัศจรรย์ในโลก พระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวเหตุในข้อนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า บรมบพิตร เมื่อต้นไม้ใหญ่ๆถึงพร้อมแล้วด้วยลำต้นกิ่งและใบ เมื่อประชุมพร้อมแห่งกำลังลม กิ่งย่อมไหว แม้ลำต้นของต้นไม้ใหญ่นั้นย่อมไหวด้วยหรือ พระราชาตรัสว่าหาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า บรมบพิตร พระอรหันต์อันเวทนาเป็นทุกข์ถูกต้องแล้ว ย่อมถือเอาให้เป็นอารมณ์ว่าเป็นอนิจจังมั่นเข้าไปผูกล่ามจิตไว้ในหลักคือสมาธิ จิตนั้นของพระอรหันต์นั้น อันพระอรหันต์ผูกล่ามไว้แล้วในหลักคือสมาธิแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว ย่อมไม่กระสับกระส่ายย่อมเป็นจิตตั้งมั่นแล้วเป็นจิตไม่ฟุ้งซ่านแล้ว กายของพระอรหันต์นั้นคู้เข้าเหยียดออกกลิ้งเกลียกไปมา เพราะความแผ่ซ่านแห่งเวทนาวิการ ส่วนจิตของพระอรหันต์นั้นไม่หวั่นไหว ไม่กระสับกระส่าย เหมือนลำต้นไม้ใหญ่ฉะนั้น พระราชาตรัสว่าน่าอัศจรรย์ละพระผู้เป็นเจ้านาคเสน น่าพิศวงละพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ความแสดงธรรมะเป็นไปในกาลทั้งปวงเห็นปานฉะนี้อันข้าพเจ้าไม่เคยเห็นแล้ว เมณฑกปัญหาวรรคที่ 7 3 อภิสมยันตะรายะกระปัญหา 61 พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสนในศาสนานี้คฤหัสถ์ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเป็นผู้ต้องปาราชิกแล้ว คฤหัสถ์นั้นพึงบวชโดยสมัยอื่น บุคคลนั้นไม่รู้แม้ด้วยตนว่าเราเป็นคฤหัสถ์เป็นผู้ต้องปาราชิกแล้ว ทั้งบุคคลอื่นไรๆไม่บอกแม้แก่บุคคลนั้นว่า ท่านเป็นคฤหัสถ์ต้องปาราชิกแล้ว ก็ถ้าบุคคลนั้น ปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นธรรมาภิสมัยความตรัสรู้ธรรมพึงมีแก่บุคคลนั้นบ้างหรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ธรรมาภิสมัยไม่มีแก่บุคคลนั้น พระราชาตรัสถามว่าเพราะเหตุไรพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่าขอถวายพระพร สิ่งใดเป็นเหตุแห่งธรรมาภิสมัยของบุคคลนั้น สิ่งนั้นอันบุคคลนั้นเลิกถอนเสียแล้วเพราะเหตุนั้น ธรรมาภิสมัยจึงไม่มี พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอยู่ว่า ความรำคาญย่อมมีแก่บุคคลที่รู้ เมื่อความรำคาญมีอยู่ ความห้ามธรรมาภิสมัยย่อมมี เมื่อจิตอันธรรมดาห้ามแล้ว ธรรมาภิสมัยย่อมไม่มี พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ก็เมื่อบุคคลนี้ไม่รู้อยู่ ไม่มีความรำคาญเกิดแล้ว มีจิตสงบแล้วอยู่ ธรรมาภิสมัยย่อมไม่มีแก่บุคคลนั้น เพราะเหตุไร ปัญหานั้นเป็นไปโดยอาการไม่เสมอ ไม่เสมอ พระผู้เป็นเจ้าจงคิดแล้วจึงวิสัชนา พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พืชอันให้ผลเป็นสาระ อันบุคคลหมักแล้วดี ย่อมขึ้นในนาอันเตียน อันบุคคลไถดีแล้ว มีเทือก ข้อความเชิงอรรถมีว่า เทือก ตรงนี้ หมายถึงพื้นที่ซึ่งเตรียมไว้เพื่อเพาะปลูก ส่วนมากเป็นดินเหลว จบข้อความเชิงอรรถ ดีหรือไม่ พระราชาตรัสว่าขึ้นสิพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พืชนั้นนั่นเทียว พึงขึ้นในพื้นศิลาบนเขาเป็นแท่งทึบหรือ พระราชาตรัสว่าหาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ก็พืชนั้นนั่นเทียว ย่อมขึ้นในเทือกเพื่อเหตุอะไร ย่อมไม่ขึ้นเหนือหลังศิลาบนภูเขาเป็นแท่งทึบเพื่อเหตุอะไร พระราชาตรัสว่า เหตุในศิลาเป็นแท่งทึบ เพื่อจะงอกของพืชนั้นย่อมไม่มี พืชย่อมไม่ขึ้น โดยไม่มีแห่งเหตุพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พืชนั้นย่อมงอกขึ้นในเทือก ย่อมไม่ขึ้นในพื้นศิลาบนภูเขาเป็นแท่งทึบฉันใด ธรรมาภิสมัย พึงมีแก่บุคคลนั้นด้วยเหตุใด เหตุนั้น อันบุคคลนั้นเลิกถอนเสียแล้ว ธรรมาภิสมัย ย่อมไม่มีโดยไม่มีแห่งเหตุ ฉันนั้นนั่นเทียวแล อีกประการหนึ่ง ท่อนไม้ ก้อนดิน ไม้ค้อน และตะบองทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงซึ่งอันตั้งอยู่ได้ในแผ่นดิน ท่อนไม้ ก้อนดิน ไม้ค้อน และตะบอง ทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเทียว ย่อมเข้าถึงซึ่งอันตั้งอยู่ในอากาศได้หรือ พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ท่อนไม้ ก้อนดิน และไม้ค้อน และตะบองทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงซึ่งอันตั้งอยู่ได้ในแผ่นดินอย่างเดียวด้วยเหตุใด อะไรเป็นเหตุนั้น ในความตั้งอยู่ได้นั้น ตั้งอยู่ในอากาศไม่ได้เพราะเหตุอะไร พระราชาตรัสว่า เหตุในอากาศเพื่อความอาศัยตั้งอยู่แห่งท่อนไม้ ก้อนดิน ไม้ค้อน และตะบองทั้งหลายเหล่านั้นไม่มี ท่อนไม้ ก้อนดิน ไม้ค้อน และตะบองทั้งหลายนั้น ตั้งอยู่ในอากาศไม่ได้ โดยไม่มีแห่งเหตุ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ข้อนั้นฉันใด เหตุแห่งอภิสมัย ความตรัสรู้ของบุคคลนั้น อันโทษนั้นเลิกถอนเสียแล้ว ครั้นเมื่อเลิกถอนเหตุเสีย อภิสมัยย่อมไม่มี โดยอันไม่มีแห่งเหตุฉันนั้นนั่นเทียวแล อีกนัยยะหนึ่ง ไฟย่อมชัชวาลโพลงได้แต่บนบก เพลิงนั้นย่อมชัชวาลโพลงได้ในน้ำด้วยหรือ พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า เหตุในน้ำเพื่อความที่ไฟจะโพลงขึ้นไม่มี ไฟย่อมไม่โพลงขึ้นโดยไม่มีแห่งเหตุ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร เหตุในน้ำเพื่อความที่ไฟจะโพลงขึ้นไม่มี ไฟย่อมไม่โพลงขึ้นโดยไม่มีแห่งเหตุฉันใด เหตุแห่งอภิสมัยของบุคคลนั้น อันโทษนั้นเลิกถอนเสียแล้ว เมื่อเลิกถอนเหตุเสีย ธรรมาภิสมัย ความตรัสรู้ธรรม ย่อมไม่มีโดยอันไม่มีแห่งเหตุ ฉันนั้นนั่นเทียว พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ท่านจงคิดเนื้อความนั้นแม้อีก จิตตสัญญติ ความเข้าใจในปัญหานั้น ย่อมไม่มีแก่ข้าพเจ้าว่า เมื่อความรำคาญไม่มี ความห้ามมรรคและผลและสวรรค์ ย่อมมีแก่บุคคลเมื่อไม่รู้ ดังนี้ เพราะฉะนั้น พระผู้เป็นเจ้าจงให้ข้าพเจ้าหมายรู้ด้วยเหตุเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ก็ ยาพิษกล้าเกิน อันบุคคลแม้ไม่รู้ เคี้ยวกินแล้ว ย่อมผลาญชีวิตเสียหรือไม่ พระราชาตรัสว่าย่อมผลาญสิ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร บาปอันบุคคล แม้เมื่อไม่รู้กระทำแล้ว ย่อมกระทำอันตรายแก่อภิสมัย ฉันนั้นนั่นเทียว ก็ ไฟย่อมเผาบุคคลไม่รู้แล้วเหยียบไปหรือไม่ พระราชาตรัสว่าย่อมเผาสิ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ไฟย่อมเผาบุคคลไม่รู้แล้วเหยียบไปฉันใด บาปอันบุคคลแม้เมื่อไม่รู้กระทำแล้ว เป็นกรรมกระทำอันตรายแก่อภิสมัยฉันนั้นนั่นเทียวแล ก็ อสรพิษกัดบุคคลไม่รู้แล้ว ย่อมผลาญชีวิตเสียหรือไม่ พระราชาตรัสว่า ย่อมผลาญสิ พระเถระเจ้าทูลว่า อสรพิษกัดบุคคลไม่รู้แล้ว ย่อมผลาญชีวิตเสียฉันใด บาปอันแม้บุคคลเมื่อไม่รู้กระทำแล้ว ย่อมเป็นกรรมกระทำอันตรายแก่อภิสมัย ฉันนั้นนั่นเทียวแล ขอถวายพระพร พระเจ้ากาลิงคราช สมณโกรัญญะ เกลื่อนกลนแล้วด้วยรัตนเจ็ด ทรงรัตนคชาธาน เสด็จไปเพื่อจะทอดพระเนตรตระกูล แม้เมื่อไม่รู้ ไม่อาจแล้วเพื่อจะเสด็จโดยเบื้องบนแห่งโพธิมันทะ ประเทศเป็นที่ผ่องใสแห่งญาณชื่อโพธิ บาปอันบุคคลแม้เมื่อไม่รู้กระทำแล้ว ย่อมเป็นกรรมกระทำอันตรายแก่อภิสมัย ด้วยเหตุใด เรื่องพระเจ้ากาลิงคราชนี้ เป็นเหตุนั้น ในความที่บาป อันผู้ไม่รู้กระทำแล้ว เป็นกรรมกระทำอันตรายแก่อภิสมัยนี้ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสนเหตุเป็นที่น่าภาสิทธิ์ อันใครๆไม่อาจเพื่อจะคัดค้าน เนื้อความนั่นแหละ เป็นเนื้อความของชินภาสิทธินั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกปัญหาวรรคที่ 7 4 สมณะทุศีละ คีหิทุศีละปัญหา 62 พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน คฤหัสถ์ทุศีลอย่างหนึ่ง สมณะทุศีลอย่างหนึ่ง ใครจะวิเศษกว่ากัน อะไรเป็นเครื่องทำให้ต่างกัน คฤหัสถ์ทุศีล และสมณะทุศีลทั้งสองแม้เหล่านั้น มีคติเสมอเสมอกัน วิบากแม้ของชนทั้งหลายสอง เป็นผลเสมอเสมอกันหรือว่าเหตุหน่อยหนึ่งเป็นเครื่องกระทำต่างกันมีอยู่ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร คุณทั้งหลาย10ประการเหล่านี้ ของสมณทุศีลเหลือเกิน โดยวิเศษกว่าคฤหัสถ์ทุศีล สมณทุศีลนั้น ย่อมยังทักษิณาให้หมดจดวิเศษยิ่งกว่า ด้วยเหตุทั้งหลาย10ประการด้วย คุณทั้งหลาย10ของสมณทุศีลเหลือเกินโดยวิเศษกว่าคฤหัสถ์ทุศีลเป็นไฉน ขอถวายพระพร ในโลกนี้ สมณทุศีลเป็นไปกับด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าหนึ่ง เป็นไปกับด้วยความเคารพในพระธรรมหนึ่ง เป็นไปกับด้วยความเคารพในพระสงฆ์หนึ่ง เป็นไปกับด้วยความเคารพในสัพพรหมจารีทั้งหลายหนึ่ง ย่อมพยายามภาคเพียรในอุเทศและปริปุจฉาหนึ่ง ย่อมเป็นผู้มีการฟังมากหนึ่ง สมณทุศีลแม้มีศีลทำลายแล้ว ไปแล้วในบริษัท ย่อมเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอากัปกิริยาเรียบร้อยหนึ่ง ย่อมรักษากายิกะ และเจตสิกะไว้ เพราะกลัวแต่ความติเตียนหนึ่ง จิตของสมณะทุศีลนั้น เป็นจิตมีหน้าเฉพาะต่อความเพียรหนึ่ง ย่อมเข้าไปถึงความเป็นผู้เสมอด้วยภิกษุหนึ่ง สมณะทุศีล แม้เมื่อกระทำบาปย่อมซ่อนประพฤติ เหมือนสตรีเป็นไปด้วยสามี ซ่อนประพฤติกรรมอันลามก โดยอัธยาจารอันบุคคลพึงกระทำในที่ลับ ฉันใด สมณทุศีล แม้เมื่อกระทำบาป ย่อมซ่อนประพฤติฉันนั้นนั่นเทียวแล คุณทั้งหลาย10ประการของสมณทุศีลเหล่านี้แล เหลือเกินโดยวิเศษกว่าคฤหัสถ์ทุศีล สมณทุศีลย่อมยังทักขิณาให้หมดจดวิเศษยิ่ง ด้วยเหตุทั้งหลาย10ประการเป็นไฉนคือ สมณทุศีลยังทักขิณาให้หมดจดพิเศษ แม้เพราะความเป็นผู้ทรงเกราะ อันบุคคลพึงฆ่าไม่ได้บ้าง เพราะทรงเพศของบุคคลโล้น มีความเป็นผู้เสมอด้วยฤาษีบ้าง เพราะความเป็นผู้เพิ่มเติมประชุมสงฆ์บ้าง เพราะความเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้า และพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะบ้าง เพราะความเป็นผู้อยู่ในเรือนเป็นที่กำหนด มีประธานเป็นที่อาศัยบ้าง เพราะความแสวงหาทรัพย์ในพระชินศาสนาบ้าง เพราะแสดงพระธรรมประเสริฐบ้าง เพราะความเป็นผู้มีประทีปคือธรรมะและคติในธรรม เป็นที่ถึงในเบื้องหน้าบ้าง เพราะความเป็นผู้มีทิฏฐิตรงโดยส่วนเดียวว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศดังนี้บ้าง เพราะสมาทานอุโบสถบ้าง สมณะผู้ทุศีลย่อมยังทักขิณาให้หมดจดวิเศษยิ่ง ด้วยเหตุทั้งหลาย10ประการเหล่านี้แล ขอถวายพระพร สมณะทุศีลแม้เป็นผู้วิบัติแล้ว ย่อมยังทักขิณาของทายกทั้งหลายให้หมดจดพิเศษได้ เหมือนน้ำแม้ขุ่น ย่อมนำเลนและตม และละอองและใคร ให้ปราศจากกายได้ฉันใด สมณทุศีลแม้วิบัติแล้ว ย่อมยังทักขิณาของทายกทั้งหลาย ให้หมดจดพิเศษได้ฉันนั้นนั่นเทียวแล อีกนัยยะหนึ่ง น้ำร้อน แม้อันบุคคลต้มเดือดแล้ว ย่อมยังกองแห่งไฟใหญ่ อันโพลงอยู่ให้ดับได้ฉันใด สมณทุศีล แม้วิบัติแล้ว ย่อมยังทักขิณาของทายกทั้งหลาย ให้หมดจดวิเศษได้ฉันนั้นนั่นเทียวแล อีกนัยยะหนึ่ง โภชนะแม้ปราศจากรส ย่อมนำความเป็นผู้ทุรคน เพราะความหิวให้ปราศได้ฉันใด สมณทุศีล แม้เป็นผู้วิบัติแล้ว ย่อมยังทักขิณาของทายกทั้งหลายให้หมดจดวิเศษได้ ฉันนั้นนั่นเทียวแล พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นเทพดาล่วงเทพดา ได้ทรงภาสิทธิ์แม้พระพุทธพจน์นี้ไว้ ในเวยกรณ์ชื่อ ทักขิณาวิภังค์ในมัชฌิมนิกายอันประเสริฐดังพระราชลัญจกรว่าคฤหัสถ์ใดเป็นผู้มีศีล ได้โภคะโดยธรรมเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสด้วยดีแล้ว เมื่อเชื่อผลแห่งกรรมอันยิ่งย่อมให้ทานในบุคคลทุศีลทั้งหลาย ทักขิณานั้นของคฤหัสถ์นั้น ย่อมหมดจดโดยวิเศษเพราะทายกดังนี้ พระราชาตรัสว่าเหตุน่าอัศจรรย์พระผู้เป็นเจ้านาคเสน เหตุน่าพิศวงพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้าพเจ้าได้ถามปัญหาประมาณเท่านั้น พระผู้เป็นเจ้าเมื่อแสดงด้วยเหตุทั้งหลายเป็นเครื่องอุปมา ได้กระทำปัญหานั้น ดังมีอมฤตเป็นรสหวานเป็นของควรฟัง เหมือนคนเครื่องหรือศิษย์ของคนเครื่องได้มังสะประมาณเท่านั้น ให้ถึงพร้อมด้วยสัมภาระทั้งหลายมีอย่างต่างๆ กระทำให้เป็นราชูปโภคฉันใด พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้าพเจ้าได้ถามปัญหาประมาณเท่านั้น พระผู้เป็นเจ้าแสดงแล้วด้วยเหตุทั้งหลายเป็นเครื่องอุปมา ได้กระทำปัญหานั้นให้เป็นธรรมะ มีอมฤตเป็นดังรสหวานเป็นของควรฟังแล้วฉันนั้นนั่นเทียวแล